ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางสาว Linwanan Wannapram รองผู้อำนวยการโรงเรียนม.สวนขิงพิทยาสรรค์ ข้าพเจ้านางสาว Linwanan Wannapram ได้ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษา ในการช่วยบริหารกิจการของสถานศึกษาและขอรายงานผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการวางแผนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรร่วมพัฒนากับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเขาวง มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและนำสื่อเทคโนโลยี มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปในสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ จัดทำคำสั่งมอบหมายงานในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดอบรม โครงการอบรมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณแผนปฏิบัติการร่วมกับผู้บริหารและคณะครู มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของกลุ่มบริหารทั่วไป วางแผนพัฒนาบำรุงรักษาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ให้มีสภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาทางวิชาชีพและพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีส่วนร่วมในการดำเนินการประชุมวางแผนกำหนดนโยบายกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่าย มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูและบุคลากรผลิตสื่อ นำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้สำหรับการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประสานคณะกรรมการสถานศึกษารวมถึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่นกิจกรรมนายอำเภอพบนักเรียนสร้างแรงบันดาลใจสู่อนาคต การอบรมจราจรปลอดภัย การอบรมการป้องกันยาเสพติด การอบรมการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร การอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนเป็นต้น รวมไปถึงการระดมทรัพยากรอย่างหลากหลาย ทั้งด้านภูมิปัญญา ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรมวัสดุครุภัณฑ์และสื่อการเรียนรู้ การบริการทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ การบริการทางวิชาการกับวิทยาลัยเทคนิคเขาวงคือการจัดการเรียนรู้หลักสูตรระยะสั้น และพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับเครือข่ายต่างๆ เช่น เครือข่ายหัวหน้าส่วนราชการอำเภอนามน เครือข่ายแหล่งเรียนรู้วัดโพชัย เครือข่ายกีฬากับสมาคมกีฬารักบี้อีสาน เครือข่ายสำนักงานพลังงานจังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ เครือข่ายพัฒนาการศึกษาร่วมกับสถานศึกษาอื่น เครือข่ายสมาคมครูอำเภอนามน และเครือข่ายสมาคมผู้บริหาร เป็นต้น และยังดำเนินการงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการจัดทำการพัฒนาการปฏิบัติงานของข้าราชการครู นำความรู้ความสามารถและทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าบริหารสถานศึกษาตามวิสัยทัศน์โรงเรียนม.สวนขิงพิทยาสรรค์ที่ว่า เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน ครู สถานศึกษาและชุมชน บนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ทุกท่านค่ะ